ก็คือวันนี้ผมจะมาแกล้งแม่นะคะว่าผมจะเอาแฟนใหม่เข้าบ้านเดี๋ยวผมยังไม่ได้บอกแม่เลยก็คือเดี๋ยวจะมีน้องอีกคนนึงอายุสิบห้ามาอยู่กับเรา
มาเป็นทีมงานเหรอ
ไม่ใช่ทีมงานเขาเป็นแฟนผม
เขาเป็นแฟนผม
ก็บ้านแตกถ้าน้องเข้ามาจริงๆบ้านแตกแน่แม่ไม่ให้เข้าบ้านหรอกมาดิแม่ไม่ให้เข้าบ้าน
มาดิแม่ไม่ให้เข้าบ้าน
แม่จะแจ้งตำรวจจับ
แม่จะแจ้งตำรวจจับ
เมีย
เอา
ใช่เรื่องไหมเอาเมียสอง
เอาเธออะไรของเธอเนี่ย
มันจะโอเคอะไรฮะมันจะโอเคอะไร
โอ้ยไม่เจ็บ
ฮะ
อยากได้เหลือเกินไอ้เมียสอง
โอเคครับทุกคนนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะทุกคนนะครับมาอัปเดตกิจกรรม ฟรีไฟ สักนิดหนึ่งนะทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนมีร้านค้าแห่งความมืดเข้ามานะครับในธีม Assassin นะฮะนี่เลยพอผมกดเข้ามาในหน้ากิจกรรมนะครับเราจะได้รับสิทธิพิเศษนะทุกคนซึ่งเวลาเรากดเนี่ยนะครับเราก็จะได้ส่วนลดนะครับอ่าผมได้หมด สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดูในร้านซิว่ามีอะไรบ้างโอเคทุกคนนะครับหลังจากที่เราเข้ามาในร้านนะครับมันก็จะมีชุดนะทุกคนนะครับให้เราเยอะแยะเลยนะทุนไม่ว่าจะเป็นชุดที่เคยเปิดขายมาแล้วนะทุกคนแล้วก็มีทางด้านโทเค็นด้วยนะครับมีบัตรสร้างห้องอ่าแล้วก็ของรางวัลใหญ่เดี๋ยวจะเป็นทางด้านปีกนะทุกคนเป็นปีก Assassin's Creed นะฮะก็คือเป็นกระเป๋าเลดอควายอะไรสักอย่างนะครับนี่เลยทุกคนโคตรเท่อยากได้ว่ะคือใครจะเอานะครับทุกคนก็แค่ซื้อของให้ครบสองร้อยเพชรแล้วก็สามารถกดซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีทางด้านนี้ครับทุกคนเป็นแพ็คชุด E S S I O นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ Audi Audito นะครับ <laughs> ก็เป็นชุดแบบนี้นะทุกคน โอ้โหคือแบบรู้เลยนะครับว่ามาจากธีม Assassin นะครับโคตรเท่ทุกคนครับกิจกรรมนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสองมีนาถึงสิบแปดมีนาคมเท่านั้นนะทุกคนรีบๆกันเลยนะครับโอเคครับทุกคนกิจกรรมอันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะทุกคนเป็นกิจกรรมเติมปั๊บรับท่าทางนะทุกคนนะครับเป็นกิจกรรมท่าทางฟรีอีกแล้วนะทุกคนนะครับก็นี่ครับทุกคนเป็นท่านี้นะครับกระโดดลงมาใส่พื้น อ๋อไม่มีอะไร <laughs> ผมนึกว่าจะมีเครื่องบินพุ่งมาแล้วก็แบบทิ้งตัวลงมานะครับไม่ใช่นะทุกคนนะครับเป็นแค่ท่าแบบว่ากระโดดปกตินะครับกระโดดทับอ่าเฉยๆแค่นี้นะครับทุกคนโอเคครับทุกคนใครอยากได้ท่าฟรีๆแบบนี้ก็สามารถไปเติมเพชรห้าร้อยเพชรนะครับหรือประมาณสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็ได้เหมือนกันนะทุกคนก็เติมเข้าไปก็กดรับท่านี้ฟรีได้ทันทีเลยนะครับกิจกรรมนี้นะครับเริ่มตั้งแต่สิบสองมีนาคมถึงสิบแปดมีนาคมเท่านั้นทุกคนรีบๆเลยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จารทีมกับช่องอิ่ม Channel นะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแกล้งแกล้งใครเธอ
แกแม่
แกล้งแม่ว่าอมอิ่มนะทุกคนให้ผมมีแฟนสักกี่นิ้วเดียว สี่คนนะทุกคน ก็คือวันนี้ผมจะมาแกล้งแม่นะคะว่าผมจะเอาแฟนใหม่เข้าบ้านนะครับแบบว่าเราจะแกล้งแบบว่าเออผมมาตกลงกับอิ่มแล้วอิ่มโอเคให้อันนี้คือให้จริงนะครับอิ่มโอเคให้ให้แบบว่าให้ผมเอาผู้หญิงใหม่เข้าบ้านแล้วผมยังไม่ได้บอกแม่
ไม่จริงไม่จริง ถ้าไม่สวยก็ต้องเอามานะ
สวยลูกครึ่ง ลูกครึ่งอังกฤษ
อืม
แบบหน้าตาแบบโหในฝันเขาเลยเธอเขาแบบอยากมีเมียฝรั่งมานานละเขาก็แบบชอบคนนี้บอกเลยว่าชอบจริง
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็จีบจีบแล้วก็
เอาพูดดิพูดให้จบดิ
<laughs> ไม่เอา ก็ผมจะแกล้งแม่เพราะว่าเรื่องนี้ผมจะแกล้งประมาณว่าผมอ่ะไม่ได้บอกแม่ก่อนแล้วแบบน้องมันจะมาแล้วจะทำเป็นคอเป็นคอกับน้องแล้วก็แบบเดินคุยเอ้ยเรียกไปถึงแล้วถึงแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบจะไปบอกแม่ว่าเออเนี่ยน้องอีกคนกำลังมาคือแม่ผมอ่ะเขายังไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้นะครับคือเขาคิดผมพูดเล่นเดี๋ยววันนี้ผมจะลองแบบว่าพูดจริงทำจริงเอาน้องมาแล้วก็
ทำทำทำจริงอะไร
โอ๊ย ก็พูดไปถึงคลิป <laughs> เรามาตบคน เธอนี่เป็นอะไรเดี๋ยวบอกให้กี่แก
แปรงฟันบ้างปะเนี่ย
แปลงไปเมื่อเช้าเธอแปลงบ้างเปล่า
ดูปากดิดูปากพี่ทีมดิทุกคน
เขาแปลงไปแล้วเธอก็เห็นเขาถอดมาถูอย่างนี้
ไม่ปากเธอแตกมากเลยอะ
ปากแตกเพราะว่าเธอตีเขา
ไปจบคลิป
โอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาการแม่กันว่าแม่ผมจะรู้สึกยังไงถ้าเกิดว่าผมพาผู้หญิงคนที่สองเข้าบ้านเอาแบบดูเรียวเลยตามนั้นเลยทุกคนไป ฮัลโหลเธอเธออยู่ไหนแล้วอ่ะใกล้ถึงแล้วหรอไม่ไม่ถ้าถ้าใกล้ถึงเราก็บอกเขามาจอดหน้าบ้านเลยเดี๋ยวพี่มารับ เราแบบเอาเอาเสื้อผ้ามาหมดแล้วใช่ไหม อืมก็นั่นแหละเพราะว่าไม่ถ้าถ้ามันไม่พอใส่ว่า เดี๋ยวเราไปซื้อเพิ่มไง อืมไม่ต้องกลัวหรอก เออแต่พี่ยังไม่ได้บอกแม่อ่ะเดี๋ยวพี่บอกแม่ก่อนโอเคโอเคเจอกัน
คุยกับใครอ่ะ
ฮะ
คุยกับใคร
เดี๋ยวผมยังไม่ได้บอกแม่เลยก็คือเดี๋ยว จะมีน้องอีกคนนึงอายุสิบห้ามาอยู่กับเรา
มาเป็นทีมงานเหรอ
ไม่ใช่ทีมงานเขาเป็นแฟนผม
เขาเป็นแฟนผม
แฟนยังไงอ่ะแฟนคลับ เอฟ ซี หรือว่าแฟนแบบไหน
แฟนผมเลย
แฟนจริงๆแล้วอิ่มล่ะ
ไม่ผมคุยกับอิ่มแล้วก็คืออิ่มบอกว่าเอาเอาอีกคนมาอยู่ได้ ก็คือมีแฟนสองคนอ่ะ
มันไม่ใช่หรอกผู้หญิงที่ไหนเขาจะพูดอย่างนั้นไม่มีหรอกใครจะยอมให้แฟนตัวเอง
เอาก็มันพูดจริงก็ก็อันนี้ปรึกคุยกันเมื่อคืนแล้วอันนี้ผมก็คุยมาได้เป็นหลายเดือนแล้วแม่น้องโจลี่อ่ะ
มันมันไม่มีใครหรอกที่จะให้แฟนตัวเองเอาผู้หญิงอีกคนเข้าบ้านแม่ไม่เคยเห็น
เอ้า ก็อิ่มโอเคอ่ะ
ไม่เชื่อ
คือผมมาคุยกับอิ่มแล้วแม่คือผมก็เพิ่งบอกอิ่มเมื่อวันเมื่อเมื่อเมื่อไม่กี่วันก่อนว่าเนี่ยผมคุยกับน้องเขาอยู่ตอนแรกอ่ะก็แบบไม่กล้าขอแต่คืออิ่มโอเคอิ่มบอกว่ามาเลยเอามาอยู่ด้วยกัน เอามาแบบมาช่วยกันแบบดูแลผมอะไรเงี้ย
โอ้ยแม่ไม่เชื่อหรอกอิมไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกถ้าเป็นแม่แม่ก็ไม่ยอมอะแม่ไม่เชื่อหรอกว่าอิมจะยอมมันอาจจะพูดเล่นไหมบางครั้งพูดประชด
ไม่ได้พูดเล่นพูดจริง
เขาพูดประชดเองเขาไม่ได้ให้เองเอาจริงๆแล้วเองจะเอามาจริงๆเดี๋ยวก็บ้านแตก
เอาก็มันบอกมันให้อ่ะว่าตอนนี้น้องเขาเก็บเสื้อผ้ามาแล้ว
เดี๋ยวก็บ้านแตกถ้าน้องเขามาจริงๆบ้านแตกแน่แม่ไม่ให้เข้าบ้านหรอกมาดิแม่ไม่ให้เข้าบ้าน
มาดิแม่ไม่ให้เข้าบ้าน
ไม่ให้เข้าบ้านอะไรเอาอันนี้บ้านผม
แม่ไม่ให้แม่ไม่ให้เอาสองคนคนเดียวก็พอ
โอ้มันสองคนนะดิอ่ะแม่แม่คุยกับอิ่มไหม
จะเอามาทำไม คุยกับอิมแม่ไม่คุยอ่ะถ้าคุณอิมจะเอาแม่ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาก็น้องเข้ามาแล้ว
แม่เอาอิมอ่ะ ถ้าเองเลิกกับอิมแม่ค่อยเอา
จะเลิกอะไรแม่ก็สองคนก็โอเคห้องนอนก็ใหญ่
อ้าวก็แม่แม่ไม่เอาไงก็ไม่ให้เลิกกับอิมไง
ห้องเตียงมันนอนได้ตั้งสี่ห้าคน
ไม่ให้เลิกกับอิมไงฮั่นถามอิมดิ
เธอมาถามมาคุยกับแม่ดิ
ไม่เอาอิมคนเดียวแม่ไม่เอาหรอก
ก็น้องเขาจะมาถึงแล้วเนี่ย
มาก็ไม่เอา
น้องไอ้ที่เธอบอกเขาน่ะเหรอ
เออน้องโจลี่อ่ะอายุสิบห้า
บ้าปะมันโกหกใช่ไหมอิมมันโกหก
ไม่ตอนน้องน้องเขาสิบหกแล้ว
โกหกไม่เชื่อเองหรอกเองชอบ
จะโกหกอะไรพูดจริง
เองชอบหลอกแม่
อือ
ไม่เป็นไรหรอกแม่พี่ทีมมีไปเถอะ
อ่ะอิ่มบอกมี
จะมี เองจะมีอะไรเยอะแยะคนเดียวเองก็เลี้ยงให้ดีไหม
เธอมานั่งคุยนี่กับแม่ดีดิเธอมานั่งคุยดิอ่ะเขา
คนเดียวก็เลี้ยงให้มันดีก่อนเถอะ
จะอธิบายให้แม่เขาฟังนี่แม่เขาไม่เข้าใจอ่ะมา
ที่พี่ทีมขอเยอะแล้วก็เลยแบบ อันนี้แหละ
จะไปให้มันทำไมลูก
เอ้า
ลบเล้าหนูอยู่นั่นแหละหนูก็แบบ
ก็เนี่ยก็มันให้แล้วเนี่ยผมก็
มันขออย่างอื่นนะให้ได้แต่ขอเรื่องนี้หนูอย่าให้ถึงหนูให้แม่ก็ไม่เอา
เอาก็เตียงมันว่างอะเตียงมันเหลือ
ว่างแม่ไปนอนเองไหม
เอาไม่จะมานอนทำไม
อ้าวก็มันว่างมาก
เธอดูดิ
ว่างก็ให้แม่ไปนอนแทน
ช่างเถอะแม่พี่ทีมมีไปเถอะ
เออ
ไม่แม่ไม่ให้มันเอา
คือไม่มันมันอยู่ที่การตัดสินใจของของอิมด้วย
ไม่แม่ไม่เอาแม่ไม่ชอบ
แม่ยังไม่เห็นเขาเลยแม่อาจจะชอบลูกครึ่งอังกฤษ
เขาเขาไม่เหมือนอิมหรอก
แม่อยากแม่บอกแม่อยากได้ลูกหน้าตาฝรั่งก็เนี่ยผมก็หาให้แล้ว
อิมก็หน้าตาดีไหมอิมเดี๋ยวได้มีลูกกับอิมมันก็น่ารักไหม
ก็คนละคนไงคนนี้คนนึงคนละคนนึงก็ลูกสองคน
ไม่เอาตอนนั้นแม่พูดตอนที่เองยังไม่มีแฟนแม่พูดแม่อยากได้ลูกครึ่ง
อะไรของแม่โอ้
ตอนนั้นเองเป็นโสดแม่เลยบอกว่าหาเมียฝรั่งสักคน
ก็เนี่ยเมียฝรั่ง
ตอนนี้ตอนนี้มีแล้วเองจะเอาทำไมอีก
ก็เนี่ย เจอบอกแม่เขาดิ
มีแล้วจะเอาทำไม
เอา มันเป็นความชอบ
ไม่เอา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 
น้องเขาจะมาแล้วไม่ไม่ให้เข้าอะไรล่ะผมเอาสามมาคุยกับแม่ดีๆ
น้องเขามาแม่ น้องเขามาแม่ก็จะออกจากบ้าน
เอาก็ความสุขเนาะความสุข
โกหกแม่หรือเปล่าตอนนั้นก็โกหกว่า
ความสุขผมแม่ให้ไม่ได้ไง
ตอนนั้นก็โกหกว่าไปทำผู้หญิงท้องอย่างนั้นอย่างนี้
โกหกอะไรนี่จริงจริงจังเลยเอาจะคุยกับน้องปะล่ะ
เองอ่ะมีครอบครัวแล้วเองอย่าทำหรอกถ้าไม่มีครอบครัวแม่ไม่ว่าหรอกจะเอาใครอ่ะอันนี้ตัวเอง
ไม่ครอบครัวมันก็เพิ่มได้มีหลายคนยิ่งดีครอบครัว
หาเรื่องบ้านแตกสิไม่ว่า
มันแตกอะไรอิ่มมันก็นั่งยิ้มอยู่นะ
อิมยอมแม่ไม่ยอม
ขึ้นอยู่ที่แม่แล้วเนี่ย
ไม่เธอก็คุยกับแม่ดิว่าหนูโอเคหนูอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกไปแล้วหนูก็บอกไปแล้ว
อิมโอเคแม่ไม่โอเคไงเตียงว่างแม่ไปนอนแทนไง
เห็นไหม
แม่บ้าปะเนี่ย
อ้าวบ้าที่ไหนล่ะ
แม่ก็ไปนอนห้องแม่ดิมานอนแล้วห้องผมห้องผมต้องให้สาวๆเท่านั้น
บ้าค่ะ เอาเองบอกเตียงว่าง ชอบนะสาวๆหาเรื่องใส่หัวเอาเด็กต่ำกว่าสิบแปดโดนตำรวจจับนะเว้ย เดี๋ยวแม่แจ้งตำรวจจับ
เอาก็อยู่ไปสองปีเดี๋ยวก็สิบแปดแล้ว
แม่จะแจ้งตำรวจจับ
แม่จะแจ้งตำรวจจับ
โอ้โหแม่เรียกตำรวจ
เองอะพรากผู้เยาว์
เยอะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรน้องเขาเลยก็พามาอยู่เฉยๆก็นอนเฉยๆไม่ได้ทำอะไร
ไม่มีอะนอนเฉยๆอะอย่างเองอะทำอย่างกับฉันไม่รู้นิสัย
โอ้แม่แม่มันรู้นิสัยอะไรผมโอ้
เองจะนอนเฉยๆเหรอ
แม่ก็ให้ผมมาเหอะผมจะเอาน้องเขาเข้ามาในห้องบ้านอุ้ยขอดีๆไม่ให้นี่เธองั้นเราไปเช่าคอนโดอยู่กันสามคนไหม
ขอเรื่องอื่นสิ
ไม่
เองไปเลยไปเองไปเลยไปแม่จะอยู่กับอิม
เดี๋ยวชวนหัวให้ละ เอาแม่มาไล่ผมทำไมผมก็ขอแม่ดีๆไม่เอา
แม่จะอยู่กับอิมเองไปเลยไปเตรียมกระเป๋าไปไปอยู่กับเขาไป
โอ้เดี๋ยวไปไป
ไปดิเวลาคิดถึงแม่ก็มาไป
เนี่ยอย่าน้อยใจ
เวลาคิดถึงแม่ก็มาเยี่ยมเอาไป
ไม่เชื่อ เธอคุยกับแม่ดีๆดิ
บอกแล้วแม่ไม่ยอมก็เรื่องของแม่ดิ
อืมบ้าหรือเปล่า ใครก็จะให้พ่อแม่ผู้หญิงเขาก็ไม่ยอมหรอก
แม่ไม่เดี๋ยวแม่เขาไม่รู้เดี๋ยวเราก็ไปค่อยไปขอตอนสิบแปดทีเดียวเลยอันนี้บอกแม่
นั่นแหละพ่อแม่เขาไม่รู้อะไรยิ่งจะเป็นงานใหญ่
ไม่น้องมันบอกพ่อแม่ว่าออกมาอยู่หอที่โรงเรียนสองปีก็มาอยู่บ้านเราไง
อย่าหาทำ
แล้วก็ต้องดูแลเขาดิก็สองปีก็ยกขันหมากไปขอเลย
อืม
พอดีกับอิ่มอ่ะอิ่มปีหน้าใช่ไหมอิ่มปีนี้แหละ
ไม่ไม่แต่ง
อืม
เอ้าไม่แต่งแน่เธอ
อิมไล่มันไปอยู่กับเขาที่คอนโด
เดี๋ยวเอางี้จัดงานเดียวแล้วก็รวมเลยเธอกับน้องเขาซ้ายขวา
ไล่ไล่ไปอยู่กับเขาสองคนนะอิมแต่งกระเป๋าให้มันเอามันไป
เอาไม่จะไล่ผมทำไมผมเป็นลูกแม่นะ
แม่จะอยู่กับอิม เอาก็ลูกฉันมันไม่รักดีก็จะไล่หนีเนาะ
เธอดูแม่เขาพูดดิ
แม่พูดถูกแล้ว
ไม่รักดี
ก็ถูกนะ
เอาเหรอ
ลูกไม่รักดีฉันก็จะตัดมันไปเลย
เธอ ก่อน เธอต้องเข้าข้างเขา
เบื่อทีมมากเลย
เบื่ออะไรล่ะก็ของดีๆไม่ให้อะอะไรของแม่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าแม่จะไปอยู่นครพนมกับอิมแล้วแม่เบื่อทีม
อิ่มอยู่นี่ไม่จะไปอยู่กับใคร
ไม่หนูจะกลับนครพนม
อิมทำบ้านเสร็จแล้วไงจะอยู่บ้านอิม
เธอก็แย่ละเธออยู่กับเขากับน้องเขา
ปล่อยให้มันอยู่นี่
ผมจะบีบคอมันตายเลย
ให้มันอยู่นี่คนเดียวแล้วก็มีเมียสักสี่ห้าคนแล้วทีนี้เมียก็จะตีกัน
โอ้ยสี่ห้าคนผมก็ชอบเลย
แล้วมันก็จะเป็นโรคประสาท
ไม่ถ้าห้าคนผมก็เคยฝันไว้อยู่แต่ผมไม่รู้จะมีได้แบบห้าคน
ทีนี้เมียตีกันเองก็นั่งเป็นโรคประสาทไปทีเนี้ยหาเลี้ยงให้มันไหว
แม่ไม่ชอบไงลูกหน้าตาฝรั่ง
โกหกอะสิโกหกแม่
โกหกว่าอะไรจริง
มันไม่มี
พอแล้ว
ๆอ่ะเดี๋ยวบอกน้องโจลี่ก่อน
หรอก โกหกแม่ใช่ไหมอิมมันไม่มีหรอก
ไม่ได้โกหก
ถ้ามีจริงๆก็มาดิฉันจะไล่หนี
โตโตโจลี่ โอ้โจลี่ แม่บอกว่าไม่ต้องมา
มาดิ
แม่บอกว่าไม่ต้องมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวพี่ไปเช่าหอให้เราอยู่กับพี่กันแหละสองคน
เอาใหญ่
แต่ว่างๆพี่ก็ไปหาแบบว่าไปแบบเดี๋ยวพี่ไปอยู่แล้วก็
ถ้าทำจริงนะเองโดนแม่แน่
ความจริงอะไรล่ะ
อย่าหาเรื่อง
ไม่ได้จริงอันนี้หรอก
อิมมันทำจริงเหรอจริงหรือเล่น
แม่หนูให้ไงแม่
ไปให้มันทำไมมันใช่
ไอ้ปากีให้
หนูรำคาญแล้ว
เรื่องที่จะให้
ไม่สุดยอดเลยที่รัก
เองเห็นเองรักอิมจะตายเองไม่เอาหรอก
ขอบคุณนะที่ให้เขาเขาขอบคุณนะขอบคุณนะเธอ เราจะเลิกหลอกแม่
ไปเฉลยเอง
เราจะเลิกหลอกแม่
ไปเฉลยเอง
จะเหลืออะไรล่ะ
ไม่เกี่ยวเขาไปแล้ว
ดูตาแม่เขาดิ
เบื่อทีม
แม่
เบื่อเอง
แม่งอนเหรอ
ไม่ได้งอนหรอก
ไม่ผมหลอกเล่น
หลอกเล่นหรือหลอกจริงก็ไม่รู้เองอะ
หลอกเล่นกล้องอยู่นู่น
หลอกแม่เหมือนตอนที่ทำผู้หญิงท้องใช่ไหมตอนที่ทำผู้หญิงท้องก็หลอกทีนี้ก็หลอกฉันอีก
ใช่ แต่ว่าน้องเขาก็อันนี้อันนี้แบบน้องเขาก็โอเคนะถ้าเกิดมาอยู่จริง
ไม่เมีย ใช่เรื่องไหมเอาเมียสอง
เอาเธออะไรของเธอเนี่ย
มันจะโอเคอะไรฮะมันจะโอเคอะไร
โอ้ยไม่เจ็บ
ฮะ
อยากได้เหลือเกินเลยเมียสอง
เธอถ้าเขาครั้ง
เอาตัวเองให้รอดก่อน
อ่ะถ้ารอดให้ป่ะ
ถ้าเธอมีเขาก็มีแล้ว
อยู่ไม่ดูมันพูดดิมันจะเอาใครมันจะเอาผู้ชายเข้าบ้าน
อิมเคยได้ยินเพลงไหมไอมีเมียสองน้องจะมีเมียผัวสาม
เออแล้วแหละแม่
เพลงเฮียแล้วนะ
ไอไอมีเมียร้อยน้องจะมีผัวเลนเองก็ได้ยินเพลงไหม
เฮียเกินเพลง ไม่เดี๋ยวมันมีผัวอะไรเพิ่มเขาคนเดียวก็เหลือเฟือแล้วเธอ
อ้าวถ้าเองถ้าเองกลัวอิ่มเอาเพิ่มเองก็ต้องอยู่นิ่งๆไง
ไม่ผู้หญิงมันไม่เหมือนกันแม่
แล้วไงกับผู้หญิงกับผู้ชายมันก็เหมือนกันไหมเธออย่ามาแบ่งแยกอย่างนี้
มันจะไม่ เธอจะเอาผู้ชายเข้ามาในบ้านผู้ชายคนมันก็
อิมบอกมันเลย อิมบอก
เขามาอยู่
ไม่ใช่
มันเลย
บ้านเขา
แต่
ถ้ามัน
ก็ได้
ผู้หญิงเขาเข้ามาเขาเลี้ยงไงมันไม่ได้มันไม่ได้
เอาอิมก็เอาไว้เงี้ย อันสิเขาจะเอาเองยังไม่ให้เอาเลยแล้วใครจะให้เองเอา
ไม่ได้ เมียให้เมียผมให้
เขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละใครจะยอมให้ผัวตัวเองมีอีก
โอเคแม่หายก่อนนะเดี๋ยวเลี้ยงเตี๋ยว โอเคครับทุกคนแม่ผมงอน แม่ผมงอนจริงเอาเนื้อบ่อยจอจากบ้าน
ใช่
เอามาจริงไปแล้ว
ไป
เนี่ยครับตามนั้นนะทุกคนนะครับแม่ผมก็เอาจริงๆแกให้นะอันนี้แค่หน้ากล้องไม่ใช่เอาจริงแกให้
ไม่อะจริงยิ่งไม่ให้ใหญ่เลย
เออนั่นแหละแม่เดี๋ยวค่อยคุยกันก็ตามนั้นแหละครับทุกคน <laughs> เธอมาปิดคลิปกับเขาหน่อยเร็วสุดที่รักก็ต้องขอบคุณแฟนผมนะครับที่ให้ผมมีแฟนสองคนหน้าตาก็ดีใจมากที่เขาจะมีเพื่อนใหม่นี่
ไม่อะ เธอก็มีเพื่อนเหมือนกัน
เออไม่เอา <laughs> โอเคทุกคนนะครับก็ใครที่ดูคลิปจนจบนะทุกคนก็ขอบคุณมากเลยนะครับเอาไว้ติดตามพวกผมใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ